ถ้าจะพูดถึงปั๊มลมที่ทุกคนถามหากันเยอะที่สุดในตอนนี้ ต้องยกให้รุ่นนี้เลยค่ะ ปั๊มลม ETP รุ่น TA80 ขนาด 380 ลิตร มอเตอร์ 7.5 แรงรอบเร็ว รุ่นนี้นะคะเหมาะกับการใช้งานที่หลากหลายรูปแบบมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานในโรงงาน งานอู่ซ่อมรถยนต์ รถบรรทุกรถ 10 ล้อ หรือว่างานยิงทรายแห้ง งานยิงทรายน้ำเรียกได้ว่า ครบจบทุกการใช้งานเลยค่ะ มาพร้อมกับหัวปั๊ม 5 แรง 3 สูบ ลูกสูบ 80 มิล แรงดันลมอยู่ที่ 12-14 บาร์ หรือว่า 180-200 ปอนด์ อัตราการผลิตลมสูงสุดอยู่ที่ 767 ลิตรต่อนาที ใช้มอเตอร์ 7.5 แรงเพื่อเพิ่มความรวดเร็วในการทำงาน ราคาพิเศษเพียงแค่ 35,900 บาท และยังมีส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ หัวปั๊มรับประกันนาน 1 ปี สนใจสั่งซื้อสามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ